ทุกคนค่ะ วีซ่าจุได้แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เขาส่งพาสปอร์ตมาให้จุแล้ว จุให้เขาส่งไปอยู่ที่ทำงานเนาะทุกคน จริงๆ วันนี้นะจุหยุด ที่นี่นะ คันบ่ไปเอาจุนอนบ่หลับแท้ๆ เลยค่ะทุกคนค่ะ จากบ้านจุไปที่ทำงานนะคะ ประมาณ 10 กว่ากิโลค่ะทุกคน จุก็เลยจะขับรถไปเอาทุกคน <laughs> จุอยากรู้ผลว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปค่ะ จอดติดไฟแดงอยู่ ทุกคน เดี๋ยวจุจะให้ดูต้นเฟื่องฟ้าของกรมทางหลวงหัวหินทุกคนค่ะ ดอกมันบานสวยๆ เขาเฮ็ดจั่งใดมันคือบานงามแท้ อยู่บ้านจุมันบ่บานแบบนี้ เดี๋ยวจุให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ สวยๆ นะคะนี่ เป็นทางยาวเลยนะนี่ทุกคนค่ะ สวยมาก บานแบบดอกบานสวยค่ะทุกคน ได้แล้ว <laughs> ไม่มีที่ตั้งกล้องค่ะทุกคนค่ะ จุเลยไปตั้งตรงหน้าปัดหน้าจอรถเนาะ แกะดูเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราตื่นเต้นเราลุ้น มื้อเช้าพี่โจเนาะ จุบอกพี่โจว่าเธอ เขากำลังจะส่งไปรษณีย์กลับมาให้ฉันแล้วนะ อยู่ระหว่างการส่งกลับมา พี่โจบอก โอ้ย พี่โจตื่นเต้นนะ ว่าทำไมเธอไม่บอกฉัน คือเพิ่งบอกเลยว่า เอ้า ก็ฉันก็บอกเธออยู่นี่เด้ <laughs> พี่โจบอกว่า เธอคือบ่ตื่นเต้น ว่าซั่น ถามจุ จุบอกว่า เป็นหยังฉันสิบ่ตื่นเต้น ฉันแฮ่งตื่นเต้น แต่ว่าฉันเตรียมเอกสารมายุ่งยากมากเลย จนฉันแบบบ่กล้า เดี๋ยวนะทุกคน โอ้ย ใจเย็นๆ จุ นางหาบ่ผ่านขึ้นมาล่ะ ตกใจซะล่ะ อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร ค่อยดู เดี๋ยวนะ เอ้า อ๋อ ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวนะ วีซ่าจุผ่านทุกคนค่ะ <laughs> ลืมดีใจ ลืมดีใจ บ่แม่นหยัง จุกำลังสงสัยอยู่ เหมือนจุผ่านทุกคน แต่จุได้ไม่ครบ 90 วันเหรอ ทุกคน จุรู้สึกว่าจุดูไม่เป็น เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าฟอร์มวันที่ 1 ถึง 13 เดือน ปีนี้เนาะ แล้วก็เขาก็เขียนว่า 90 เดย์ 90 วัน ยังไงนะ อุ้ยทุกคน วีซ่าจุผ่าน โอ้ย บ่เป็นหยัง ผ่านส่ำใด อีหยังจังใดก็ซ่าง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจุค่อยไปศึกษาก่อนนะคะทุกคน ว่าจุได้เต็ม 90 วันหรือเปล่า จุยังงงๆ อยู่ อุ้ย เอ้า อ๋อ อุ้ยทุกคน มันคือ 4 เดือน โอ้ย จูได้ 90 วันทุกคน จูได้ ทุกคน จูขอวีซ่าเชงเก้นครั้งแรกในชีวิต แล้วจูขอได้เต็ม 90 วัน <laughs> ดีใจ โอ๊ย <laughs> ดีใจทุกคน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวจูจะไปเล่าเคสจูให้ฟังว่าจูทำยังไงจูถึงขอมาได้ โอ๊ย ตาย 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 บ่อยากจะเชื่อเลยทุกคนค่ะ เพราะว่ามีแต่คนบอกว่าจูไม่ได้ทุกคน ตัวจูเองจูยังคิดว่าจูบ่ได้ เพื่อนจูเขายังบอกเลยว่าปกติน่ะ ขอวีซ่าครั้งแรกมันไม่มีใครขอแบบเต็มแม็กซ์แบบจูน่ะทุกคนค่ะ แบบเขาไม่นิยมทำกัน โอกาสที่จูจะได้คือแบบ 50-50 ไปจนถึงไม่ได้ คือน้อยมาก อาจจะได้แหละ แต่ได้ไม่เต็ม 90 ทุกคนค่ะ แต่จูว่า แต่จูได้เต็ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจูต้องให้เพื่อนคนที่เขาดูเป็นดูให้จูอีกทีนึงว่าจูเข้าใจผิดหรือเปล่า เดี๋ยวตอนนี้จูมาที่ทำงานจูค่ะ เดี๋ยวจูจะขับรถกลับละ นี่ทุกคน อันนี้ มาเอาของอันอื่นด้วย เดี๋ยวไปแล้วค่ะทุกคน มันมีพัสดุจูอย่างอื่นด้วยที่จูสั่งเนาะ โอ้ยดีใจทุกคนค่ะ ทีนี้แหละ เตรียมซื้อเสื้อผ้าไปเที่ยว <laughs> ดีใจ โอ้ยตายแล้ว สาธุ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ช่วยเหลือลูกนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋า โอ้ย เพียง ไปค่ะ ไปค่ะ ขับรถกลับ ตั้งสติดีๆ โอ้ย ทุกคนค่ะ แบบ จูกำลังจะขับรถออกมาแล้วแหละ แต่แบบอยู่ดีๆ จูก็รู้สึกดีใจ มันตื้นตัน มันดีใจนะทุกคน จนน้ำตาจูไหล ทุกคนรู้บ่ จูแบบ จูไม่คาดคิดเลยเด้ทุกคน จูส่งไปให้หมู่จูดูให้แล้วค่ะ เพื่อนจูบอกว่าจูได้ 90 วันครบเลยนะคะ คือเขาให้จูใช้ได้เต็มแม็กซ์เลยนะทุกคน คือจูดีใจที่ ทุกคนเชื่อไหม ทุกแบบ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะทุกคน เขาช่วยเหลือจูเยอะมากๆเลย แม้กระทั่งที่ทำงานจูเอง จูแบบจูไม่คาดคิดเลยทุกคนว่าจูจะได้รับแบบความช่วยเหลือจากคนรอบตัวจูขนาดนี้นะทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าแบบ อุ๊ย มันเป็นไปได้ยังไงทุกคน คือเราไม่คาดคิดจริงๆนะ ทุกคนเชื่อไหม จูได้ลา without pay กับที่ทำงานจู 3 เดือนน่ะทุกคนค่ะ มันเป็นไปได้ยังไงที่เขาแบบไม่รับคนใหม่ แต่เขารอจูกลับมาแล้วมาทำงานให้เขาต่อนะทุกคน แล้วแบบทางสถานทูตก็ให้โอกาสให้จูได้ไปนะทุกคน ให้จูได้ไปเต็มที่ของจู 90 วันนะทุกคน โดยที่แบบ โอ๊ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวจูจะเล่าให้ฟังนะทุกคนค่ะ แต่ว่าจูรู้สึกดีใจนะทุกคน จูรู้สึกว่าดีใจที่มีคนรักและเอ็นดู แล้วเขาช่วยเหลือเรานะทุกคน ดีใจจริงๆ โอ๊ย เดี๋ยวกลับแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จูจะมาเล่าเรื่องที่จูไปขอวีซ่ามานะคะทุกคนค่ะ จูได้วีซ่าแล้วค่ะทุกคน จูขอไปทั้งหมด 90 วันทุกคนค่ะ จูก็ได้เต็มแม็กซ์ 90 วันเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะ จูขอเป็นแบบเชงเก้นวีซ่าไปเยอรมันนะทุกคนค่ะ เพราะว่าส่วนจูจะไปอยู่ที่เยอรมันเนาะทุกคนกับพี่โจนะ แล้วทีนี้เนาะ ทีนี้น่ะ จูก็เลยจะมาเล่าให้ฟังทุกคนค่ะว่าที่จูขอน่ะมันเป็นยังไง คืออันนี้น่ะ ถ้าคนเคยขอแล้วน่ะ ทุกคนเพิ่นก็สิฮู้หั่นล่ะ คือจั่งจูเคยบอกน่ะ แต่ว่าคันคนบ่เคยขอคือจูนี่ก็สิปานงมเข็มในมหาสมุทรเด้อจ้า แรกๆ เราจะงงๆ เราจะยังจับประเด็นบ่ถูกนะทุกคน จูจะบอกว่าจูน่ะใช้บริการผ่านเอเจนต์นะคะทุกคนค่ะ จูจ้างเอเจนต์เฮ็ดให้ ทีนี้น่ะข้อดีก็คือเอเจนต์ทำให้เราก็สะดวกนะทุกคนค่ะ มันก็สะดวก คันคนเฮ็ดงาน คนบ่มีเวลาคือจูน่ะ จ้างเอเจนต์ก็สะดวกดีค่ะทุกคน เราแค่มาระวังเรื่องเอกสารของเราก็พอนะ อย่างอื่นก็คือเขาจัดการให้เราหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ เอกสารที่เราต้องเตรียม เอเจนต์นะคะ เขาจะทำเป็นสเต็ป เป็นขั้นตอน ขั้นตอน พอถึงขั้นตอนไหนแล้วนะทุกคน เขาก็จะแจ้งเราให้เราทำ สมมุติพอถึงขั้นตอนเตรียมเอกสาร ขั้นตอนที่ 1 เตรียมเอกสารนี่นี่นี่ เขาก็สิแจ้งเฮามาให้เฮาส่งให้เขาทางไลน์ เฮาก็ส่ง ส่ง ส่ง พอสเต็ปต่อไปเขาก็จะขอเอกสารเป็น อาจจะเป็นเอกสารทางบัญชีของเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ของเรากับของแฟนเรา กรณีของจูน่ะ จูใช้เป็นสปอนเซอร์เป็นแฟนจูนะคะทุกคน จูก็ต้องไปเอาเอกสารของพี่โจมาด้วย พี่โจก็เตรียม เตรียม เตรียมมา จูก็ส่ง ส่ง ส่งให้เขาดูอย่างนี้นะทุกคนค่ะ แล้วทีนี้น่ะ จูจะบอกว่าที่เราต้องระวังนะคะทุกคน เวลาที่เราเตรียมเอกสารให้เอเจนต์นะคะทุกคนค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเราที่เราต้องระมัดระวังเอง ทางเอเจนต์นะคะ เขาไม่ได้มาดูให้เราลึกลึกขนาดนั้น ต้องบอกจั่งซี้ก่อน อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเรา เราต้องระวังตัวเราเอง เคสของเราเองนะคะทุกคนค่ะ อย่างเช่นจดหมายอย่างเงี้ยค่ะ การเขียนจดหมายเอเจนต์เนี่ยเขาจะบอกเฮาแค่รายละเอียดว่าเฮาต้องเขียนไปประมาณใด อิหยังแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ารายละเอียดข้อความเนื้อความที่เราต้องเขียนลงไปนะทุกคน จุมองว่ามันสำคัญมาก จริงๆ เอกสารทุกอย่างมันสำคัญไปหมดเลยอะทุกคนค่ะ แต่จุมองว่าจดหมายมันก็มีความสำคัญที่มันจะเล่าตัวตนของเรานะคะ ว่าทำไมเราถึงไปขอเอกต้องได้วีซ่าฉบับนี้แม่นบ่ล่ะ อย่างของจูน่ะ จูก็มีคน เหมือนเราก็เขียนเองเฮาไปก่อน แล้วเฮาก็ไปให้คนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษนะคะ เขียนให้จูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้นะทุกคนคะ จูจะบอกว่าตอนที่จูยื่นขอวีซ่านะทุกคน แต่ละเคสนะคะ มันบ่คือกัน ทีนี้นะเราอย่าเพิ่งแบบไปจิตตก จูน่ะจิตตกมากตอนแรก คือจูต้องบอกก่อนทุกคนที่จูจิตตกน่ะ เพราะว่าวันที่จูเอาเอกสารไปยื่นที่ศูนย์รับเอกสาร VFS น่ะทุกคนค่ะ เจ้าหน้าที่น่ะ เขาพูดว่าเอกสารจูมันไม่ครบ มันขาด แล้วฉบับที่เขาจะขอจูเพิ่มนะทุกคน มันเป็นใบเชิญจากเยอรมัน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ มันเป็นเอกสารสำคัญมากๆนะทุกคน ที่จูไม่ได้เตรียมไป แล้วเขาบอกว่าจูต้องเตรียม แต่เอเจนต์จูน่ะ เขาบอกว่าจูไม่ต้องเตรียมเอกสารฉบับนี้ แล้วทีนี้น่ะ เขาถามจูว่าจูจะเอาเอกสารกลับมาก่อนไหม ค่อยไปยื่นใหม่ ทุกคนคะ เขาถึงขั้นสิให้จูกลับมาก่อนนะทุกคน ทั้งๆที่จูนั่งรถไปจากหัวหินไปกรุงเทพนะทุกคน เราเลยรู้สึกแบบ เราเลยรู้สึกใจเสียตอนที่เรายื่นเอกสารอีหยังเสร็จกลับมา
ดาวผู้การแรงเจอร์จอยติเข้าบดี ครับ
28ค่ะ
พอเรายื่นเอกสารอีหยังเสร็จกลับมา จุเลยใจเสียที่ตอนนั้นจุเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เนาะทุกคนค่ะ ไม่เป็นไรค่ะประเด็นนั้น ก็คือของจุน่ะทุกคน อย่างที่จุบอกแต่ละเคสที่ขอวีซ่ามันบ่คือกัน อย่างของจุนะคะ รายละเอียดของเคสจุน่ะก็คือจุกับพี่โจอยู่ด้วยกันอยู่ที่ประเทศไทยทุกคน พี่โจเป็นคนเยอรมันก็จริง แต่ว่าเรามาทำงาน แล้วพี่โจก็มาอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่หัวหิน ซึ่งจุกับพี่โจนะคะอยู่ด้วยกันอยู่ที่หัวหิน คือเรายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนกันใช่ไหมล่ะ แต่เจ้าหน้าที่ที่ VFS น่ะเขาบอกจูว่าถ้ากรณียังไม่แต่งงานยังไม่จดทะเบียนกัน อ้างอิงหลักฐานทางการเงินให้พี่โจเป็นสปอนเซอร์จูอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นจูก็ใจเสียนะทุกคนทีนี้น่ะ แต่ว่าพอมาคิดอีกมุมหนึ่งทุกคนมันไม่ make sense น่ะทุกคนขา ก็ในเมื่อเขาเป็นแฟนเฮาเขาเป็นคนเยอรมันเขาสิพาเรานะคะไปเที่ยวบ้านเขา แล้วเขาจะสปอนเซอร์เรา เพียงแค่เขาอยู่ไทยกับอีกหลาย ๆ เคสที่เขาก็ไม่ได้แต่งงานกัน แต่แฟนเขาอยู่เยอรมัน แล้วแฟนเขาเชิญแฟนที่เป็นผู้หญิงสมมตินะ อยู่ที่ประเทศไทยไป แล้วเขาก็มีใบเชิญมา เพราะว่าแฟนคนนั้นเขาอยู่เยอรมันไงคะเขาก็เลยต้องมีใบเชิญจากเยอรมันมาเชิญแฟนเขา แต่กรณีของจุน่ะ พี่โจอยู่ประเทศไทยแล้วก็เชิญพาจุไปไปด้วยกันนั่งเครื่องบินจากไทยอะค่ะ ไปพร้อมกันแล้วก็ไปเยอรมันอย่างนี้นะ ทีนี้เอเจนต์จูเขาก็มองว่ามันไม่ต้องใช้ใบเชิญ ถ้ากรณีอย่างนี้แล้วจูไม่รู้จักใครเลยค่ะ ที่เยอรมัน คือถ้าอยู่ดีๆ พี่โจจะให้เพื่อนพี่โจเชิญจุมีใบเชิญมาเชิญจุไปนะทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าจูไม่รู้จักเพื่อนพี่โจ ถ้าจูจะไปทำอย่างนั้นเอเจนต์จูเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะจูไม่มีหลักฐานที่จะไปโชว์ทางสถานทูตไม่มีรูปถ่ายว่าเฮารู้จักกับเพื่อนคนนี้กับคนคนนี้ที่เชิญเราหรือเปล่า เพราะเขาก็คงแบบป้องกันการจ้างการวานการอีหยังก่อเขาเอิ้นคือมันก็มีคนที่อาจจะแบบทุจริตเรื่องแบบนี้เพื่อที่จะไปทำงานนะทุกคนค่ะ แล้วมันก็คงเคยมีเคสจ้างกันเกิดขึ้นเขาก็เลยต้องหาหลักฐานว่าคนที่เชิญเราไปเนี่ย เราต้องมีความสัมพันธ์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งที่สามารถยืนยันตัวตนของเขาและเราได้ว่าเรารู้จักกันจริงอย่างนี้นะแต่กรณีของจูมันบ่มีเลยทุกคนค่ะ มันจะมีบางคนที่เรารู้จัก แต่เขาไม่ได้อยู่ที่เยอรมัน หมายถึงเขาเป็นคนเยอรมัน แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่น เขาไปทำงานที่อื่นแล้วเขาก็ยุ่งอย่างนี้นะแล้วทีนี้เนาะสรุปจุก็เอาส่งเอกสารเท่าที่จุส่งไปได้อะทุกคนค่ะ แต่ว่าจูน่ะจะมาพลาดที่ทางแล้วต่อมาค่ะทุกคนทางสถานทูตน่ะเขาก็มีขอเอกสารจูเพิ่มเติมเข้ามา แต่เขาขอจูเป็นใบรับรองการทำงานที่ยืนยันว่าจูสามารถลางานได้ 90 วัน แล้วก็จดหมาย แจ้งรายละเอียดว่าทำไมจุถึงต้องขอวีซ่า 90 วัน จุจะไปทำอะไรอยู่ที่เยอรมัน 90 วัน เหมือนให้จุอธิบายนะทุกคนคะ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวจุจะเอาจดหมายจุให้ทุกคนดูนะ ว่าจุเขียนไปลักษณะไหนที่ทำให้จุได้วีซ่ามานะทุกคนค่ะ แต่ว่าจุอะค่ะ โชคดีอย่างหนึ่งก็คือ จุตัดสินใจ ไปขอใบลา without pay อะค่ะ ก็คือลาแบบไม่รับเงินเดือนกับที่ทำงาน ทุกคนเชื่อไหมตอนแรกน่ะจุไม่คิดว่าที่ทำงานจุเขาจะให้นะคะทุกคนค่ะ จุก็เลยยื่นวีซ่าไปก่อน เพราะว่า จุจะไป 90 วันมันเป็นเวลา 9 เดือนเลยนะทุกคนค่ะ ทีนี้จุรู้สึกว่าเฮาก็เกรงใจที่ทำงานเนาะทุกคน แล้วเราก็ คิดว่าอุ๊ยเขาไม่ให้เราหรอกตั้ง 3 เดือนที่ทำงานจุน่ะมันต้องมีคนทำงานตลอดทุกคน ถ้าจุไม่อยู่อ่ะ มันต้องมีคนมาทำอย่างนี้ไง เราก็เลยคิดว่า โอ๊ย เราไม่กล้าขอน่ะ ตอนแรกน่ะทุกคนทีนี้น่ะ แม่จูเขาก็เลยบอกจูเนาะว่าให้ลองไปขอก่อน เพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าบริษัทเขาคิดยังไง เขาก็อาจจะแบบอนุญาตให้เราลาก็ได้ คือแม่เขาก็คุยกับจูเยอะน่ะ แล้วทีนี้น่ะ มันก็มีเพื่อนน้องจอยนั่นแหละ เขาก็บอกจูว่าเออพี่ลองไปคุยดูก่อน ไหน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 ถ้าเขาไม่ให้น่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุ เราก็จะรู้เองนั่นแหละ ก็ขอไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า ตอนแรกจูคิดว่าจูจะต้องได้ลาออกไงทุกคน ทีเนี้ยแม่จูเขาก็บอกว่าก่อนที่จะคิดว่าตัวเองจะได้ลาออกนะไปขอไปคุยมาก่อน <laughs> จูก็เลยตัดสินใจไปคุยกับหัวหน้านี่แหละ ทุกคนค่ะแบบหัวหน้าจูช่วยเหลือจูดีมากทุกคนค่ะ คือแบบไปคุยกับผู้ใหญ่ให้อะไรให้จนแบบเวลาจูมีเวลาส่งเอกสารกลับไปให้สถานทูตที่เขาอีเมลมานะทุกคนแค่4วัน แถม4วันนี้ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะทุกคน เวลาแค่ 4 วันนะคะ หัวหน้าจูคือแบบช่วยเหลือจูทุกอย่างเลยนะคะทุกคนเพื่อให้จูได้ลา without pay แล้วก็กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะค่ะทุกคนค่ะ แล้วทีเนี้ยในเอกสารที่จูต้องไปขอยื่นคำร้องกับบริษัทในการลาทุกคนมันต้องคือจูต้องให้ผู้ใหญ่ของบริษัทเซ็นให้จูถึง3คนนะทุกคนโอ้ยตอนนั้นจูก็คิดในใจแล้วแหละว่าโอ๊ยจะได้ไหมนะจะได้ไหมนะจะทันไหมนะคือเราไม่กล้าไปเร่งผู้ใหญ่นะทุกคนค่ะเพราะว่าเอกสารมันกระชั้นชิดมาก แต่เราก็คิดว่าเออเราทำให้ดีที่สุดแล้วกันอะไรจะเกิดก็ค่อยมาแก้ปัญหากันทีหลังอย่างนี้น่ะ ทุกคนเชื่อไหมคะจูส่งเอกสารช้าไป3วันทุกคน จากที่สถานทูตกำหนดวันให้จูส่งกลับไปนะจูส่งช้าไป3วันแล้วทีนี้นะแต่ว่าวันสุดท้ายที่ครบกำหนดนะทุกคนจูอีเมลไปขอความอนุเคราะห์เขาในการส่งเอกสารช้าจูก็อธิบายเขาว่าเป็นเพราะอะไรที่จูต้องส่งเอกสารช้า ตอนนั้นทางสถานทูตเขาก็ไม่ได้ตอบอีเมลจูกลับมาอะไรนะทุกคนจู ก็เลยพอจูได้เอกสารมาน่ะจูก็ส่งไปใหม่ จูก็ส่งไปวันนั้นเลยแหละวันที่จูได้เอกสารมาจูก็รีบส่งไปให้เขาอีกครั้งหนึ่งน่ะ ทีนี้น่ะก็ผ่านไปอีกหลายวันทุกคนค่ะกว่าจูจะได้รับอีเมลกลับมาว่าทางสถานทูตได้รับเอกสารจูแล้วโอ้ยตอนนั้นจูใจชื้นมากทุกคนค่ะ หลังจากที่เขาตอบอีเมลจุกลับมานะทุกคน ผ่านไปแค่ 2 วันนะคะ จุก็คือทาง สถานทูตเขาก็ส่งพาสปอร์ตอะไรจุกลับมาให้กับทาง VFS แล้วทางนั้นก็ส่งไปรษณีย์กลับมาให้จุเลย แล้วจุก็ทราบผลเลยนะคะทุกคน แบบทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบ จุอยากจะบอกว่ามันแปลกมากๆทุกคนที่จุ ทำอะไรแบบนี้แล้วมันลงตัวได้นะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นะจุคิดว่า โอ๊ย ถ้าทุกคนเห็นเนาะ จุคิดว่ายังไงยังไงจุก็ไม่ผ่าน แต่ว่าเราสู้นะทุกคนค่ะ เราสู้ เราใส่ใจทุกอย่าง เวลาเราแจ้งเอกสาร เรายื่นเอกสาร หรือเราเขียนจดหมายทุกอย่างนะทุกคนค่ะ เราแจ้งเรื่องจริง เฮาเขียนจดหมาย เฮาก็บอกเรื่องจริง เฮาบอกเหมือนกับว่าตัวตนของเรา ความเป็นตัวของเรานะคะทุกคน ไปในจดหมาย ว่าทำไมเราถึงต้องขอแบบนี้ เราจะไปทำอะไร เราจะไปไหนยังไง อย่างเงี้ยค่ะ คือว่าบ่ได้โกหกอิหยังเลย แบบว่าจุบอกทุกอย่างเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ ทำให้เขามั่นใจว่าเราจะกลับมาไทยแน่นอนอย่างนี้นะคะ ก็คือแจ้งเขาให้เขาแค่อยากได้รับความมั่นใจนั่นแหละค่ะ ว่าเราจะกลับมา เราจะไม่ไปอยู่ต่อไปทำงานต่อที่บ้านเขา ก็คือให้เขามั่นใจว่าเรากลับมา ทีนี้เขาก็ขอได้เลย จูก็เลยจะมาบอกนะคะว่าแต่ละเคสน่ะมันไม่เหมือนกัน ทุกคนจริงๆนะ แต่ละเคสที่ยื่นไปน่ะมันไม่เหมือนกัน เฮาสิเอาเคสเฮาน่ะค่ะไปอิงกับเคสอื่นๆน่ะ มันก็ไม่ได้ ทีนี้น่ะ การพิจารณาวีซ่ามันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางสถานทูตเนาะว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ต่อให้บางคนดูเหมือนจะผ่านทุกกรณีเลย บ่ผ่านก็มี บางคนเหมือนจะไม่ผ่านแต่ผ่านก็มีอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เฮาก็ต้องแบบว่าระมัดระวังเคสของเราเองนั่นแหละค่ะ เอกสารทุกอย่างที่เตรียมความรอบคอบของรายละเอียดนะคะทุกคนค่ะ ต้องเป็นตัวเรานะคะทำเอง เอเจนต์เขาไม่ได้มาดูให้เราขนาดนั้น อันนี้นะคนที่แบบว่ายื่นครั้งแรกนะทุกคนค่ะ ให้ระวังการเขียนจดหมายรายละเอียด detail ทุกอย่างในจดหมายค่ะ เราต้องเป็นคนระมัดระวังเองเนาะ เอกสารบางทีอะค่ะ เอเจนต์เขาแจ้งเข้ามาว่าเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะยื่นอันแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปเพิ่ม คือแต่ละเคสน่ะ เวลาเราเตรียมเอกสารไป เราจะรู้ เคสของเราเองนั่นแหละทุกคน แต่ละเคสมันบ่คือกัน เราจะรู้ตัวเราเองว่ามันมีเอกสารอันไหนที่เราอยากจะยื่นไปแนบคู่กันอย่างนี้นะ ก็ให้เราลองเตรียมไป แล้วก็ลองเอาไปให้เอเจนต์ดู พอวันที่ไปยื่นเอกสารน่ะ หรือไม่ก็เตรียมไปด้วย ถ้าเขาขอเพิ่มก็เพิ่มไป หรือไม่เราก็ยื่นแนบไปเลย ถ้าเขาบ่เอาเดี๋ยวเขาคืนมาให้เราเอง คนที่เขารับเอกสารจากเราที่ศูนย์ VFS นะทุกคน ฉบับไหนที่เขาไม่เอาเขาจะส่งกลับคืนมาให้เราเอง แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จูยื่นไปนะทุกคนก็คือ เขาก็เอาไปหมดเลย ของจุที่จุยื่นก็จะมีรูปถ่าย รูปถ่ายของจุกับพี่โจน่ะ ที่แบบแสดงความสัมพันธ์ของเราน่ะทุกคน เขาขอไปแบบ 20-30 รูปอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคน คือว่าปริ้นให้เขาไปนะ แล้วก็ของจุน่ะเอเจนต์ปริ้นให้หมดเลย เฮาส่งไลน์ไปให้เขา เดี๋ยวเขาปริ้นให้เฮาเอง แล้วก็แชทพวกข้อความที่เฮาคุยกับแฟนเฮาน่ะทุกคน จุก็พยายามเก็บแชทในโทรศัพท์ที่แบบนานๆที่สุด แล้วก็พยายามแคปคู่กับวันที่นะคะทุกคนค่ะ ส่งให้เขาพร้อม คือว่าเวลาที่เขาขออย่างพวกนี้ เขาจะบ่ได้ลงรายละเอียดนะว่าต้องเป็นรูปยังไง ต้องเป็นแชทแบบไหน บางทีเขาไม่ได้มาบอกเราขนาดนั้น แต่เฮาก็ระมัดระวังเอง คือจั่งเหมือนจุน่ะ จุก็พยายามเลือกแชทที่มันแสดงความสัมพันธ์ของจุกับพี่โจที่มันชัดเจนที่สุด เหมือนเราบอกเขาว่าเราอยู่ด้วยกันในจดหมายใช่ไหม จุก็พยายามหาแชทที่มันยืนยันว่าเฮาน่ะอยู่นำกัน อยู่บ้านหลังเดียวกัน มันเป็น conversation ที่เราคุยกัน แล้วก็พยายามหาแชทที่มันนานๆ หารูปถ่ายที่มันนานๆ ที่มันเกี่ยวโยงกับจดหมายอย่างนี้น่ะ หาแชทที่อาจจะเป็นแชทของปีที่แล้วที่เฮาคุยกัน ให้เขาเห็นว่ามันมีข้อความต่อเนื่องกันมาอะไรอย่างนี้นะทุกคน ค่อยๆ แคป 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 คือจุส่งไปเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ ลองดูค่ะทุกคนคะ จุยังไม่ไปตอนนี้หรอกค่ะ จุขอไว้ก่อนเฉยๆนะคะทุกคนค่ะ
แล้วจุนะ จะบอกว่าคนที่เขาสปอนเซอร์เราน่ะทุกคนค่ะ คนคนเนี้ยเขาจะสำคัญมากๆเลยทุกคน เขาต้องให้ความร่วมมือเราในการที่จะให้เอกสารแล้วก็คอยช่วยเหลือเคสไปกับเรานะทุกคนค่ะ ของจุน่ะ อย่างกรณีของจุน่ะ จุไม่ได้สปอนเซอร์ตัวเองเนาะ พี่โจสปอนเซอร์จุ ทุกคนเชื่อไหมว่าพี่โจช่วยเหลือจุเยอะมากทุกคนค่ะ แบบเวลาเขาจะขอเอกสารอะไรของพี่โจที่จุต้องเอาไปยื่นน่ะทุกคน พี่โจจะแบบกระตือรือร้นน่ะทุกคน จะพยายามหาให้จุ จะกระตือรือร้นเอาให้จุ จุขอวันนี้จุก็ได้วันนี้ เอกสารธนาคาร เอกสารผิด พี่โจก็วิ่งไปทำให้ใหม่ ผิดก็ทำให้ใหม่ แล้วเขาไม่เคยบ่นเลยทุกคนค่ะ แบบจุอึ้งมาก เพราะว่าปกติพี่โจเขาจะเป็นคนขี้โมโห <coughs> ขออภัยค่ะ พี่โจเขาจะเป็นคน บางครั้งเขาจะขี้โมโหน่ะทุกคน จุก็คิดแบบ จุไม่คิดว่าพี่โจจะอยากใจเย็นกับจุขนาดนี้ แล้วเขาทำให้ทุกอย่าง แล้วเขาจะเป็นคนที่คอยปลอบเรานะทุกคน แบบเวลาจุนอย จุน้อยใจ จุบ่นว่าแบบ เธอ ฉันไปเจอเหตุการณ์นี้นี่มา วีซ่าฉันอาจจะไม่ผ่านอะไรอย่างนี้นะทุกคน พี่โจเขาจะแบบ ไม่เป็นไรนะเธอ เขาจะคอยปลอบเราแบบ ยังไงเธอก็จะได้ไป ฉันจะช่วยเธอจนถึงที่สุด ถ้าเราขอรอบนี้มันไม่ผ่านจริงๆ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขอใหม่ ฉันจะช่วยเธอ ฉันจะหาวิธีช่วยเธอจนกว่าเธอจะได้ไป เขาจะอย่างนี้เลยทุกคน แล้วทีนี้น่ะ ทุกคน จุจะบอกว่า คนที่อยู่รอบตัวเราทุกคนคะ คนที่เขาคอยช่วยเหลือเราอะค่ะ สำคัญมากๆ เวลาที่เราขอวีซ่า เฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เองนะทุกคน เราจะต้องมีคนที่แบบให้คำปรึกษาเรา อย่างจุอะค่ะ จุจะมีเพื่อน เพื่อนจุเอง แม้กระทั่งแฟนเพื่อนจุอย่างนี้อะค่ะทุกคน คือแบบทุกคนช่วยเหลือจุกันหมดเลยทุกคน แม้กระทั่งเพื่อนพี่โจทุกคนค่ะ
คือเพื่อนพี่โจเนี่ยเขามาช่วยเราเพราะว่าเขารักพี่โจน่ะทุกคนแล้วเขาก็เลยแบบพลอยรักพลอยจะเอ็นดูเราไปด้วยทุกคนแล้วจุก็มานั่งคิดทุกคนค่ะว่าแบบการที่เรามีมิตรภาพที่ดีมีคนที่รักเราอยู่รอบๆตัวเราน่ะมันดีมากๆทุกคนทุกคนเชื่อไหมแม้กระทั่งที่ทำงานจุเองหัวหน้าจุคือจุได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนมันเลยทำให้จุมีวันนี้วันที่จุได้รับวีซ่านะทุกคนไม่งั้นจุก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะต่อให้จุพยายามแค่ไหนแต่ถ้าจุทำด้วยตัวของจุเองมันก็ยากนะที่จุจะได้รับนะทุกคนค่ะมันต้องมีคนมาช่วยเรานะทุกคน แล้วแบบทุกคนจุจะบอกว่า เหตุการณ์นี้มันทำให้จุเห็นมิตรภาพ ความช่วยเหลือ ความจริงใจของคนที่เขาเป็นเพื่อนเราคนที่อยู่รอบข้างเรานะทุกคนแบบ เขารู้สึกจริงๆค่ะทุกคนว่าแบบเขาช่วยเราด้วยความจริงใจ เพื่อนจุแฟนเพื่อนจุเพื่อนพี่โจช่วยจุเขียนจดหมายอย่างนี้นะทุกคนคือแบบ ทุกคนช่วยเหลือจุหมดเลยให้คำแนะนำจุเพื่อนจุอยู่ไทยมั่งอยู่ต่างประเทศมั่งคือทุกคนมาช่วยจุหมดเลยนะทุกคนแบบ โอ้ยจุรู้สึกดีใจมากจุรู้สึกโชคดีมากค่ะทุกคนที่จุเกิดมาแล้วแบบมีคนคอยช่วยแม้กระทั่งครอบครัวจุเองน่ะแม่จุอย่างนี้พ่อจุน้องจุทุกคนเป็นกำลังใจให้จุหมดเลยคือรอลุ้นกับจุกันทุกคนนะทุกคนค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะทุกคนที่มีคนรักแล้วก็เอ็นดูเราขนาดนี้นะคะ เราดีใจมากที่เรามีมิตรภาพมีคนที่รักเราจริงใจกับเราอยู่รอบตัวเรานะคะทุกคนค่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆดีที่สุดในชีวิตจุเลยนะคะทุกคน แล้วพอจุได้วีซ่านะทุกคน แบบทุกคนดีใจยินดีไปกับจุกันหมดนะแบบโอ้ยจุขอบคุณจริงๆทุกคนค่ะมันเป็นอะไรที่ แบบ ใจฟูน่ะทุกคนมันทำให้เราใจฟูมันแบบทำให้เรา รู้สึกดีรู้สึกมีวันที่ดีรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรดีๆตอบแทนเขากลับไปเหมือนกันอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ